สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะซ่งเจียวเย่รีบตอบกลับ เป็นเพราะสถานะของเจ้าข้าก็เลย ใครจะรู้ว่าในสายตาเขา นางยิ่งดูเย้ายวนใจมากขึ้นทุกวัน เขาเสียใจมาตลอด นับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นข้าก็ยังอยู่ในสถานะนั้น แล้วท่านอ๋องกับข้าเราก็ เรามีอะไรกันแล้ว นางพูดออกมาไม่ได้จึงได้แต่บอกไปว่าเขาดีกับข้ามาก หากเขาดีต่อเจ้า เหตุใดเขาจะแต่งงานกับคุณหนูหลินเร็วๆนี้เล่า ซงเจียวเย่โพล่งออกมาด้วยความโมโหในที่สุด หากไม่ใช่เพราะเหตุนี้ เขาคงไม่มาตามหาไปเซียงซิวด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้แจ้งหลงเหิงให้รู้ก่อน เมื่อซงเจียวเย่นึกไปถึง วันที่หลงเหิงมาพบเขา เพื่อบอกว่าไปเซียงซิวหายตัวไป ชายหนุ่มจำได้ว่าในใจเขาลุกเป็นไฟ ด้วยความร้อนรน ไม่เคยกังวลขนาดนี้มาก่อน เขารีบควบม้าออกตามหานาง ในที่สุดก็ได้พบนางจนได้ ซงเจียวเย่รู้ดีถึงสาเหตุที่เขาออกตามหานาง ในครั้งนี้นั่นเพราะหลงเหิงกำลังจะแต่งงาน คุณชายซ่งคิดว่าหลงเหิงอาจกังวลว่าคุณหนูหลินจะไม่สะดวกใจหากเขาออกไปตามหานาง ถึงเขาจะเป็นคนส่งอนุคนโปรดออกไปจากจวนเองก็ตาม เขาไปเซียงซิวพูดไม่ออก นางเองตอนที่ได้ข่าวก็โกรธหลงเหิงมากเหมือนกัน นางมีใจให้เขา ส่วนเขาก็ดีกับนาง ทว่าขณะเดียวกันเขาก็กำลังวางแผนแต่งงานกับหญิงอื่น ถึงเขาจะไม่ได้รักคุณหนูหลิน แต่ยังไงเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่นางยากจะยอมรับได้ เพราะนางคือผู้หญิงที่มาจากยุคปัจจุบัน นางถึงรู้สึกอยากจะหนี อยากกลับไปที่จวนลี่ออง ไปยังเรือนเหมัน แล้วกลับไปยังโลกเดิมที่ตนเองเคยอยู่ ซงเจียวเย่รู้สึกได้ว่า นางกำชายเสื้อเขาแน่น แล้วก็ได้แต่โทษตัวเองที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด เอาละ เจ้าอย่าคิดมากเลยพวกเราหาที่พักกันก่อนดีกว่า ไปเซียงซิวเจ็บไปทั้งตัว เขาควรจะหาที่พักและตามหมอมาดูอาการของนาง เมื่อทั้งสองเดินทางไปถึงเมืองเล็ก ก็พากันไปพักที่โรงเตี๊ยม ซงเจียวเย่ติดต่อห้องพัก เป็นห้องใหญ่สองห้อง ก่อนจะตามท่านหมอมาตรวจอาการไปเซียงซิวอย่างละเอียด ทั้งท่านหมอและผู้ช่วยที่เป็นผู้หญิงบอกว่า นางไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ บาดแผลส่วนมากเป็นเพียงแผลตื้นๆเท่านั้น น่าจะหายได้ในไม่กี่วัน หากได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ก็สามารถฟื้นตัวได้เร็ว เมื่อได้ยินดังนั้น ซ่งเจียวเย่ก็คลายความกังวล เขารู้สึกว่าไปเซียงซิวมีแต่เรื่องให้ต้องเจ็บตัวตลอด คุณชายเจ้าคะ แผลบนหลังภรรยาท่านมากเหลือเกิน เป็นผู้หญิงแท้ๆ มีบาดแผลมากมายเพียงนี้ได้อย่างไรกัน ผู้ช่วยท่านหมอถาม นางแค่สงสัย ไม่ว่าจะมองอย่างไร แม่นางไปผู้นี้ก็ดูเป็นคุณหนู ใครที่ไหนจะมาทำร้ายให้บาดเจ็บเช่นนี้ได้ หัวใจซ่งเจียวเย่เหมือนโดนทุบจนปวดร้าว ก่อนจะยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างขมขื่นแล้วตอบว่า เป็นความผิดของข้าเองที่ละเลยนาง ผู้ช่วยหมอจึงไม่ได้ซักไซ้ต่อ นางมอบใบสั่งยาให้รับค่ารักษาแล้วจากไปซ่งเจียวเย่กลับเข้ามาในห้อง เพื่อดูอาการของไปเซียงซิว หากเป็นไปได้ เขาก็อยากจะพานางหนีไปเสียเลย แต่เขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขายังมีตระกูลซ่งที่ต้องรับผิดชอบ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเสียนางไป ไปเซียงซิวเป็นเพียงอนุ หากหลงเหิงไม่ชอบนาง อีกฝ่ายก็น่าจะตกลงยกนางให้ หากเขากล้าขอ น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม จากนั้นตำแหน่งอนุคนโปรดก็คงจะค่อยๆเลือนหาย แล้วถูกลืมภายในไม่กี่ปี ที่จวนของเขาคงไม่มีใครคัดค้าน หากเขาจะพานางไปอยู่ด้วย หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาหลายวัน ไปเซียงซิวจึงนอนหลับสนิท นางไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าซ่งเจียวเย่มานั่งอยู่ข้างเตียง หญิงสาวซุกมือไว้ใต้คาง ผมที่ปล่อยสยายทิ้งตัวมาปรกใบหน้า ทำให้ดูไร้เดียงสา แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเย้ายวน ซ่งเจียวเย่ยื่นมือออกไป ปัดผมนางไปด้านหลัง เผยให้เห็นต้นคอขาวผ่องที่ดึงดูดสายตา นางช่างงดงามเหลือเกิน เมื่อได้ล้างหน้าล้างตาแล้ว ความงามของนางก็ยิ่งเด่นชัดมากขึ้น เขาเผลอใช้มือลูบต้นคอเนียนนุ่มนั้นเบาๆ เพียงได้สัมผัสก็รู้สึกดีจนไม่อยากเอามือออก ในที่สุดเขาก็อดใจไว้ไม่ไหว ก้มตัวลงไป จูบริมฝีปากที่เผยอเล็กน้อย ริมฝีปากนางเนียนนุ่ม ตอนแรกเขาแค่อยากลองแตะดูว่าจะเป็นอย่างไร แต่เสี้ยวขณะที่ริมฝีปากแตะกัน เขาก็ห้ามใจไว้ไม่อยู่ หมดความยับยั้งชั่งใจทันที จากเพียงต้องการสัมผัส กลายเป็นตะกละตะกราม ชายหนุ่มดูดดึงริมฝีปากนุ่มชุ่มชื่นเบาๆ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแรงขึ้นตามห้วงอารมณ์ จิตใจเตลิดไปไกลเกินจะควบคุม ในหัวไม่มีความคิดอื่นใดอีกแล้ว นอกจากรสสัมผัสตรงหน้า เขาขยับตัวขึ้นไปค่อมอยู่บนตัวนาง จูบหญิงสาวอย่างลึกซึ้งดื่มด่ำ สองมือเริ่มลูบไล้บนกายสาว ปายเซียงซิวที่หลับอยู่ จู่ๆก็อึดอัด เหมือนมีก้อนหินหนักมาทับบนตัว จนแทบหายใจไม่ออก นางใช้แรงทั้งหมดผลักก้อนหินใหญ่ก้อนนั้น ไม่คิดว่าจริงๆแล้ว นั่นก็เป็นเนื้อตัวของผู้ชายคนหนึ่ง นางตกใจตื่นขึ้น พบว่าริมฝีปากของตัวเองกำลังถูกบดขยี้ นางกำลังจะโดนข่มขืน ไปเซียงซิวพลิกตัวกลับสุดแรง ยกขาขึ้นยันฝ่ายตรงข้าม ท่าทางลนลานของนาง ราวกับค้อนที่ทุบลงบนหัวซ่งเจียวเย่ให้กลับมาสู่ความเป็นจริง เขาผละออกจากร่างนาง นั่งนิ่งบนเตียง แล้วเริ่มสำนึกในสิ่งที่ตัวเองนั้นทำลงไป ไปเซียงซิวขยับตัวไปอยู่มุมเตียง แววตาตื่นตกใจ ริมฝีปากเจอเล็กน้อย เสื้อตัวบนหลุดลุ่ยจนเห็นไหล่นวลเนียน ข้าข้าขอโทษ ข้าผิดเอง ซงเจียวเย่รู้สึกว่าตัวเองคงกลายเป็นปีศาจร้ายในสายตานางเสียแล้ว เขารีบลุกขึ้นแล้วเดินออกไป เมื่อกลับมาที่ห้องพักของตัวเอง ซงเจียวเย่ก็สั่งให้เสี่ยวเอ้อนำน้ำเย็นมาให้เขา แช่เพื่อดับไฟในตัว แต่จิตใจกลับไม่อาจสงบลงได้เลย เขาไม่เคยเป็นคนเช่นนี้มาก่อน ทำไมเขาถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ นางก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ทำไมเขาถึงรู้สึกว่านางแตกต่างจากหญิงอื่น ทำไมเขาถึงหลงนางอย่างไม่ลืมหูลืมตา ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งไม่เข้าใจ แม้กระทั่งนอนหลับ เขายังฝันถึงนาง ในความฝันไปเสียงซิวช่างอ่อนหวานเหลือเกิน เขาละทิ้งความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เพื่อทำทุกอย่างให้นางพึงพอใจ แล้วก็เป็นไปตามที่เขาคิดไว้ การได้หลับนอนกับนางเป็นความสุขที่สุดแล้ว ทว่าเพียงไม่นานก็ต้องกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง หลังจากตื่นขึ้นซงเจียวเย่รู้สึกหมดแรงและหดหู่ ในใจตะโกนก้องอย่างไม่ยินยอม ข้าต้องเอานางมาเป็นของข้า ถึงอย่างไรหลงเหิงก็ทำกับนาง เหมือนเป็นสิ่งของอยู่แล้วนี่ ซงเจียวเย่ลุกขึ้นนั่งบนเตียง หลังจากใคร่ครวญดูแล้ว เขาจะไม่ส่งตัวนางกลับจวนอ๋อง เขาต้องการไปเซียงซิว แต่เขาก็อยากให้นางยินยอมพร้อมใจด้วย ใช่แล้ว ในเมื่อนางเคยมีใจให้เขามาก่อน เขาก็จะทำให้นางกลับมามีใจให้เขาอีกครั้งให้ได้ เมื่อคิดได้ดังนี้ ชายหนุ่มก็รู้สึกสดชื่นขึ้น จากนั้นก็ลงไปด้านล่างแล้วยกอาหารเช้าขึ้นมาไปเซียงซิวยังคงค้างคาใจอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อเห็นซ่งเจียวเย่นางก็นั่งตัวเกร็งอีกฝ่ายทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกถาดอาหารเช้าเข้ามาด้านในเจ้าอยากกินด้วยกันไหมได้หลอนมากไปเซียงซิวนั่งเกร็งจนปากสั่นขณะมองคุณชายซ่งจัดสำรับอาหารเช้าลงบนโต๊ะ เขาทำแบบนี้ทำไมกันท่าทางสุภาพพูดจาอ่อนโยนเสิร์ฟอาหารเช้าให้ถึงห้องนี่มันจีบกันชัดๆไปเซียงซิวนั่งมองเงียบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าที่จริงท่านกินโจ๊กหน่อยสิถ้วยใส่โจ๊กร้อนๆวางลงตรงหน้าไปเซียงซิวไปเซียงซิวทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งกินโจ๊กโดยไม่พูดอะไรทั้งนั้น ในที่สุดก็ผ่านอาหารมื้อเช้าที่แสนจะอึดอัดใจนั้นไปได้เมื่อนางถามเรื่องเดินทางกลับเมืองหลวงซ่งเจียวเย่ก็ตอบว่าเขาเตรียมการเดินทางเรียบร้อยแล้วทว่าก่อนที่ทั้งคู่จะออกเดินทางก็มีเสื้อผ้าหลายแบบถูกส่งมาที่ห้องนางทุกชุดสวยงามดูมีราคาและเหมาะสมกับนาง ตามจริงแล้วไปเซียงซิวพอใจเสื้อผ้าเหล่านี้อยู่เหมือนกันแต่ทำไมนางถึงรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำเรื่องไม่ดีลับหลังหลงเหิง แม้เสื้อผ้าที่นางสวมใส่อยู่จะมอมแมมแต่เขาหาชุดมาให้ใหม่สักชุดก็พอแล้วแต่เนี่ยเขากลับส่งเสื้อผ้ามาให้นางมากมาย ไม่เฉพาะแค่เสื้อผ้าพวกนี้เครื่องประดับที่เขาให้ก็มีค่าและหายากทั้งสิ้น รวมถึงปิ่นปักผมลายมังกรคู่หงด้วยมันต้องมีความหมายแฝงบางอย่างใช่หรือไม่ นี่ไม่น่าจะใช่ของที่ผู้ชายควรให้หรือเปล่า ข้ารับไว้ไม่ได้แต่หากท่านมอบของพวกนี้ให้พี่วี่เชอข้าแน่ใจว่านางต้องดีใจมากแน่ ไปเซียงซิวปฏิเสธอย่างมีชั้นเชิงพร้อมกับเลื่อนปิ่นปักผมนั่นไปตรงหน้าเขา วีเชอเป็นเพียงบ่าวรับใช้ในบ้าน นางจะกล้ารับของพวกนี้ได้อย่างไรกันซ่งเจียวเย่หยิบปิ่นปักผมยัดใส่ในมือนางแล้วก็ส่งยิ้มให้ข้ายังเก็บของที่เจ้าให้ไว้ตลอดและใช้อยู่เสมอชายหนุ่มหมายถึงที่คั่นหนังสือที่เขามักจะพกติดตัวไปไหนมาไหนด้วย เขาพูดพลางหยิบมันออกมาถือเล่นในมือจากนั้นก็เอ่ยต่อหากข้ารู้ว่าเขาจะทำกับเจ้าแบบนี้ข้าจะพาเจ้ามาอยู่ที่จวนตระกูลซ่งแทน ไปเซียงซิวมองซ่งเจียวเย่อย่างพิจารณาพระรองคนนี้เป็นผู้ชายนิสัยดีแถมยังจริงใจมากแต่ถึงเขาจะรับนางเอาไว้นางก็ยังเป็นได้แค่อนุเท่านั้นใช่ไหม สำหรับสมัยโบราณ หากนางยังไม่ได้แต่งงาน นางก็อาจจะเป็นเมียเอกได้ แต่ในเมื่อนางได้ชื่อว่าเป็นอนุของผู้ชายคนหนึ่งแล้ว นางก็คงไม่มีทางเป็นเมียเอกได้อีก หืม คุณชายซ่งจะให้ข้าอยู่ในตำแหน่งอะไรหรือเจ้าคะ อนุงั้นหรือ ไปเซียงซิวไม่เคยรู้สึกขมขื่นเท่านี้มาก่อน จะโทษนางไม่ได้ก่อนหน้านี้ที่นางขัดขืนหลงเหิงมาตลอด ก็เพราะไม่อยากเป็นอนุ มาตอนนี้ราวกับตอกย้ำว่า ถึงยังไงนางก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากการเป็นอนุได้อยู่ดี ไม่ ไม่แน่นอน ข้ามีใจให้เจ้าจริงๆ หลังจากเจ้ามาอยู่กับข้าแล้ว ข้าจะให้เจ้าเป็นเมียเอก พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่แยกจากกันดีหรือไม่ ซงเจียวเย่รีบคว้ามือไปเซียงซิวมาจับเอาไว้เพื่อแสดงความจริงใจที่เขานั้นมีต่อนาง ประโยคนี้ฟังดูคุ้นๆ ไปเซียงซิวจำได้ว่าซงเจียวเย่พูดแบบนี้กับนางเอกตอนที่พวกเขาหนีตามกัน ชีวิตช่างมีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ทุกวัน นางกลายเป็นคนที่เขาพูดประโยคนี้ให้ฟังได้อย่างไร หญิงสาวจำได้ว่าเป็นเพราะประโยคนี้ของเขาที่ทำให้ตนเลือกผู้ชายคนนี้ในตอนแรก ซงเจียวเย่ให้เกียรติผู้หญิง ไม่เคยเห็นพวกนางเป็นของเล่น ในเรื่องตอนนั้นนางเอกเป็นเมียหลงเหิงแล้ว แต่ชื่อเสียงของนางเอกถูกทำลายย่อยยับ จนได้รับจดหมายหย่า แต่ซงเจียวเย่กลับปรารถนาจะแต่งงานกับนาง และยกให้นางเป็นเมียเอก ความคิดของเขาช่างสูงส่งเหลือเกิน ท่านจะรับข้าเป็นเมียเอกงั้นหรือ ไปเซียงซิวถาม ทว่าไม่ได้รอให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบ นางกลับเอ่ยต่อว่าตระกูลซ่งไม่มีทางยอมรับข้าได้ ไม่มีใครในโลกนี้จะยอมรับได้ ในเมื่อไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนอยู่แล้ว ท่านจะดึงดันไปทำไมกัน ไปเซียงซิวยืนขึ้น เอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง น้ำเสียงหนักแน่น นางสบตากับซ่งเจียวเย่เพื่อยืนยันทุกถ้อยคำที่ตนเองพูด ซ่งเจียวเย่ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะสุขุมสงบนิ่งภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ได้ ผู้หญิงส่วนใหญ่คงไม่กล้าสบตากับเขา ในขณะที่เขาแสดงออกทุกอย่างว่าชอบนาง เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าจะเป็นคนจัดการเรื่องพวกนั้นเอง อนุไม่จำเป็นต้องมีจดหมายหย่า ซงเจียวเย่สามารถขอนางแต่งงานได้ทันทีที่หลงเหิงเขี่ยนางออกจากจวน แต่เขารู้ดีว่าไปเซียงซิวพูดถูกต้องที่สุด เขาจะผ่านอุปสรรคอีกมากกว่าจะถึงขั้นตอนขอนางแต่งงานได้ อุปสรรคแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือครอบครัวของเขาเอง ถึงแม้ว่าตระกูลซ่งจะไม่ได้มีศักดิ์สูงเท่าตระกูลของลี่ออง แต่ก็เป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลที่สุดตระกูลหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาคงไม่ยอมรับผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีชาติตระกูลสูงส่ง สำลายังเคยเป็นอนุของคนอื่นมาแล้วด้วย ย่อมจะต้องมีการขัดขวางต่อต้านแน่นอน แม้แต่ตัวซ่งเจียวเย่เองก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถโน้มน้าวใจของคนในตระกูลได้หรือไม่ นางพูดถูก ข้าจำต้องวางแผนอย่างดีก่อนที่จะพานางเข้ามาในครอบครัว แค่คิดก็รู้แล้วว่ายากเกินไปสำหรับเราทั้งคู่ ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ จะต้องทำให้มันยุ่งยากไปทำไมกัน ลืมมันเสียเถอะคุณชายซ่ง ท่านควรต้องยอมรับความจริงนะเจ้าค่ะ จากนั้นนางก็หันหน้าไปทางอื่นแล้วพูดเสริมว่า พวกเราควรกลับเมืองหลวงได้แล้ว หากอยู่ด้วยกันสองต่อสองต่อไป จะต้องเกิดเรื่องแน่ เขาเคยล่วงเกินนางมาครั้งหนึ่งแล้ว ไม่แน่ว่าจะมีครั้งที่สอง ครั้งที่สามตามมาไหม ดังนั้น เดินทางกันเถอะเจ้าค่ะ แต่โชคไม่เข้าข้าง ซ่งเจียวเย่กับคว้ามือนางไว้แล้วพูดว่าไม่ หากกลับไปเขาต้องทำเจ้าเสียใจอีกเป็นแน่ เจ้าต้องอยู่ที่นี่ ข้าซ่งเจียวเย่ เสียงเกี้ยวกาดราวฟ้าผ่าดังขึ้นกลางห้อง ไปเซียงซิวรีบดึงมือกลับแล้วถอยหลังไปสองสามก้าว ทันใดนั้นเอง มือใหญ่คู่หนึ่งก็รวบนางเข้าไปไว้ในอ้อมแขน เขากอดนางไว้แน่นเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ แต่เพียงผู้เดียว นี่แหละ พระเอกต้องมีท่าทางแบบนี้เลย สมบทบาทมาก ว่าแต่เขาทำแบบนี้กับนางทำไม ท่าทางเช่นนี้มีไว้ให้นางเอกไม่ใช่หรือ ถึงจะรู้สึกสุขใจ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลใจไปด้วย เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปจากในนิยายโดยสิ้นเชิง นางควรทำยังไงดีนะ อย่างไรก็ตาม ยังมีสิ่งหนึ่งที่นางมั่นใจ นางต้องได้กลับไปจวนลี่อ๋องแน่ๆ ซ่งเจียวเย่ตกใจ ลุกขึ้นพรวด เขาถลาเข้าไปหาหลงเหิง เพื่อจะดึงตัวหญิงสาวกลับมา แต่หลงเหิงกลับตวัดดาบสั้น ใส่ซ่งเจียวเย่อย่างไม่ปราณี คุณชายซ่งเบี่ยงตัวหลบได้อย่างฉิวเฉียด ทว่าคมดาบกรีดเข้าที่เสื้อจนที่คั่นหนังสือที่เก็บไว้ล่วงหล่นลงมา หลงเหิงพุ่งพรวดเข้าไปหาที่คั่นหนังสือ พร้อมกันกับซ่งเจียวเย่ ทว่าหลงเหิงไวกว่า เขาสามารถคว้าที่คั่นหนังสือนั่นมาอยู่ในมือได้ ที่คั่นหนังสือเนี่ยช่างคุ้นตาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเขาก็มีที่คั่นแบบเนี้ยเอาไว้ด้วยหนึ่งชิ้นเช่นกัน เข้าใจแล้ว แสดงว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วข้าคิดไปเองว่าซ่งเจียวเย่หลงรักนางข้างเดียว ไม่คิดว่านางจะมีใจให้อีกฝ่ายด้วยเช่นกัน ไม่แปลกใจเลยที่นางไปขอความช่วยเหลือจากซ่งเจียวเย่ตอนที่เกิดเรื่องอนุสามข้าเข้าใจแล้ว หลงเหิงตวัดสายตาเย็นชา ให้ไปเซียงซิว หญิงสาวถึงกับตัวสั่นเทิมด้วยความหวาดกลัว ในใจคิดว่าสายตาแบบนี้ละมัง จุดเริ่มต้นของรักร้าว แนวตบจูบที่เห็นบ่อยๆในนิยาย แล้วความจริงก็พิสูจน์ให้เห็นว่า สัญชาตญาณของนางถูกต้อง เพราะจู่ๆหลงเหิงก็กอดนางแน่น จนไปเซียงซิวต้องร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ถึงการกระทำที่แข็งกร้าวของเขาจะไม่ได้ทำให้นางมีบาดแผล แต่นางก็ยังรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกข่มขู่ เมื่อใดที่ผู้ชายเริ่มแสดงความเหนือกว่า นั่นหมายความว่าเขาเริ่มเหลืออดแล้ว นางไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมถึงมีผู้หญิงหลายคนชอบผู้ชายกร้าวกระด้างแบบนี้ ดูสิเขาทำให้ผู้หญิงของตัวเองต้องเจ็บอย่างไร้เหตุผล อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะหลงเหิงมาแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วไม่รู้จะเชียร์ใครดีเลย มีผู้ชายหลายคนเข้ามาพัวพันกับนางเอกนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ